สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้นาฬิกาแล้วเกิดปัญหาว่าปุ่มกดแข็งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหา Garmin Forerunner สองสามห้า นะครับก็คือใช้คุ้มมากครับรุ่นนี้ใช้ทนใช้นานนะครับ ปุ่มกดแข็งนะครับสองปุ่ม เราไปแกะล้างกันนะครับ ว่าจะแกะล้างยังไงให้ปุ่มกลับมานุ่ม ดีดคืนตัวเหมือนเดิมนะครับ ไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้เราจะมาแก้ปัญหา Garmin สองสามห้า กันนะครับ อาการเสียคือปุ่มกดแข็งนะครับก่อนอื่นเราเป่าลมร้อนนะครับ หน้าจอนะครับ ปลดสายแพจอนะครับ ขันน็อตยึดบอร์ดสองตัวนะครับ ยกบอร์ดขึ้นมาเก็บไว้ก่อนนะครับ จากนั้นวิธีปลดกิ๊บล็อกนะครับ ก็จะเป็นกิ๊บตัว C นะครับ กดลงไปนะครับกิ๊บก็จะหลุด แล้วก็เอาปุ่มขึ้นมาล้างนะครับ นี่สังเกตว่าคราบสนิมคราบขี้เกลือเยอะเลยนะครับ ที่แกนปุ่มแล้วก็ที่รูของนาฬิกา อ่าเดี๋ยวทำความสะอาดให้แวววับนะครับ ประกอบกลับเข้าไปกดดูนะครับนะครับ นุ่มลื่นตอบสนองคืนตัวได้อย่างดีเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาแกะอีกปุ่มนึงนะครับ ปุ่มล่างนะครับ คราบขี้เกลือคราบสนิมล้างให้สะอาดแวววับ นี่นะครับ นุ่มลื่นดีดกลับ เหมือนเดิมแล้วนะครับ ประกอบกลับได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวเราทดสอบปุ่มนะครับ อ่าปุ่มตอบสนองได้ดีเหมือนเดิมก็ประกอบติดกาวได้เลยครับ อ่าเมื่อกาวแห้งก็ทำความสะอาดคราบกาวที่หลงเหลือก็เป็นอันแก้ปัญหาปุ่มกดแข็งสำหรับ Garmin ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ